สวัสดีค่ะนักเรียน ในคลิปนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการทำรั้วบ้านนะคะ โดยรั้วบ้านของเราก็จะประกอบไปด้วยเสานะคะ เสา เสา นะคะ แล้วก็ระแนงไม้ แล้วก็ฐานที่เป็นปูนตรงนี้นะคะ จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะถ้าเกิดเรารวมกันเป็นรั้วยาวๆก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างกันเลยนะคะ โดยเราจะเข้าสู่โปรแกรมโดยการใช้หน่วยที่เป็นเซนติเมตรนะคะ นักเรียนคลิกเข้าโปรแกรมได้เลยนะคะเริ่มต้นเราจะทำเสาก่อนนะคะ โดยเราจะใช้เครื่องมือ rectangle นะคะ อันนี้นะคะ ในการวาดเสานะคะ วาดในแนวนอน ขนาดก็คือสี่สิบ แล้วก็คอมมาสี่สิบ ก็คือกว้าง สี่สิบ ยาว สี่สิบ นะคะอันนี้ แล้วก็จะ push ขึ้นมานะคะ push pull ขึ้นมาเป็นความสูง สองร้อยยี่สิบ นะคะ สองร้อยยี่สิบได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาทำในส่วนของหัวเสานะคะ ก็คือส่วนนี้นะคะะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการวาดรูปร่างของหัวเสานะคะ โดยให้เรียนใช้เครื่องมือ rectangle นะคะ ในการทำเป็นกระดาษเพื่อทำการวาดรูปร่างของหัวเสานะคะ โดยเรียนคลิกตรงมุมนี้ลงมานะคะ ดึงลงมาแบบนี้นะคะ ให้มีความกว้างและความยาวอยู่ที่ สิบห้า สิบห้า นะคะ สิบห้า สิบห้า เสร็จแล้วเราก็จะใช้เครื่องมือลายอันนี้นะคะ หรือว่าดินสอนะคะ วาดรูปทรงนะคะตรงนี้เราก็จะวาดขยับออกมาจากเสานิดนึงวาดขึ้นมานะคะ แล้วเอียงขึ้นมาหน่อย ตรงเอียงแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็มาบรรจบตรงนี้นะคะ ตรงมุมสุดนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรียนใช้เครื่องมือ eraser หรือว่ายางลบลบออกนะคะ ได้แล้วแบบนี้ ทีนี้เราจะใช้เครื่องมือ follow me ในการหมุนรูปร่างอันนี้ให้มันรอบเสานะคะ โดยขั้นตอนแรกก็คือให้เรียนใช้เครื่องมือ select ก็ก็คือลูกศรสีดำนะคะ คลิกด้านบนก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้เครื่องมือ follow me อันนี้นะคะ follow me คลิกตรงนี้นะคะ เราก็จะได้หัวเสา รูปร่างแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาทำลวดลายของเสา ตรงนี้ที่เป็นส่วนของสีน้ำตาลอันนี้นะคะ ให้เรียนวัดนะคะ วัดลงมา เวลาวัด ใช้ตลับเมตรนะคะ อันนี้นะคะ เวลาวัดระวังนะคะ ตรงนี้มันจะมีขอบตรงนี้อยู่ เดี๋ยวจะผิดถ้าเกิดนักเรียนคลิกตรงขอบตรงนี้มันจะทำให้เส้นมันลอยอยู่ เราอยากให้เส้นมันชิดเสา เพราะนั้นเราจะแตะขอบข้างในนะคะ คลิกแล้วก็เลื่อนมาเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็พิมพ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็ enter นะคะ ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ ด้านข้างนะคะ เราก็จะวัดเข้ามาด้านละห้านะคะ ห้าเซนนะคะ ได้แล้วประมาณนี้ แล้วเราก็จะทำการวาดสี่เหลี่ยม เวลาวาดสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ระวังมันลอย เพราะนั้นชิดขอบตรงนี้นะคะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็แตะขอบตรงนี้ แล้วก็มาแตะขอบตรงนี้ ทีนะคะ ตรงนี้นะคะ ขอบตรงนี้ แล้วก็ขอบตรงนี้นะคะ ได้แล้วแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำการ ดันเข้าไปนะคะ ห้าเซนนะคะ ห้านะคะ push pull เข้าไปห้าเซน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะลบเส้นไกด์ออก ทีนี้เราก็จะทำการ make component นะคะ ก็คือ อถ้าเกิดสมมติว่าเราคัดลอกเข้าไปหลาย ๆ ครั้ง แล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงอะไรในเสานี้ เสาอื่นก็จะเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ วิธีการก็คือให้เรียนใช้เครื่องมือ select นะคะ ลูกศรสีดำนะคะ แล้วก็กด triple click นะคะ คลิกติดกัน สาม สาม ครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก อ่ะ อันนี้ เสร็จแล้วก็กด create นะคะ อันนี้ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาทำส่วนของฐาน ส่วนของฐานก็คืออันนี้นะคะ ตรงสีเทาๆตรงนี้นะคะ มาด้านข้างนะคะ แล้วเราก็ใช้ตลับเมตรวัดนะคะ อันนี้เราก็จะวัดขึ้นมาเนี่ยนะคะ ห้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เข้ามา สิบ ฝั่งนี้ก็ สิบ แล้วก็มีเข้ามาอีกห้า ฝั่งนี้อีกห้า แล้วก็ลงมา ห้า แล้วตรงนี้ก็ขึ้นไป ห้าอ่ะ เดี๋ยวครูจะ ใส่ขนาดให้ดูนะคะ เส้นแรกนะคะก็คือเส้นนี้ ขอบนี้ถึงขอบนี้ก็คือ ห้าสิบห้า แล้วก็ ขอบ ตรงนี้ ห้า ฝั่งนี้ ห้า ขอเปลี่ยนสีแบบงงอ่ะแล้วก็เส้นข้างใน ก็คือ สิบ อันนี้ก็คือ สิบ แล้วก็มีขอบเล็กๆอันนี้ ลงมาอีกนะคะตรงนี้ อันนี้ก็คือห้า แล้วก็ขอบนี้อีกหน่อยนึง ก็คือ ห้า ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะทำการวาดรูปร่างของฐานนะคะโดยใช้สี่เหลี่ยมก็คือ rectangle นะคะ สี่เหลี่ยม จำได้เนาะใช้บ่อยแล้ว วาดนะคะก็คือวาดจากมุมนี้ มามุมนี้ ไหมทันไหมคะ เสร็จแล้วก็มุมนี้ มามุมนี้ เสร็จแล้วอันนี้ แบบนี้อ่าของเรามันจะคล้ายๆตัว I เนาะอ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวใช้ยางลบลบเส้นไกด์ออกก่อนจะได้ไม่งงเห็นชัดๆนะคะ ได้แบบนี้แล้วแล้วให้เรียนลบเส้นตรงนี้ออกด้วยนะคะลบ ลบ ได้แล้ว ประมาณนี้นะคะทีนี้เราจะดึงเขาออกมานะคะให้เขามีขนาด สามร้อยห้าสิบสี่เซนติเมตรนะคะ ใช้เครื่องมือ push pull push ออกมา สามร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ได้แล้ว แบบนี้ซูมเอาออกมา เห็นไหมได้ประมาณนี้เมื่อเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมนะคะทำการ make component นะคะ หนึ่ง สอง สาม คลิกขวาแล้วก็เลือก make component นะคะคลิกสามครั้งติดกันนะเสร็จแล้วก็กด create นะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้เราจะมาทำส่วนของระแนงไม้ตรงนี้นะคะ นี้นะ ทีนี้ระแนงไม้ของเราเนี่ยจะมีด้านหลังเห็นไหมคะจะเป็นไม้แบบนี้นะคะมีสามอันเดี๋ยวเราจะทำไม้ตรงนี้ก่อนนะคะอันนี้นะ เข้ามาหนึ่ง อันนี้เราใช้ตลับเมตรนะคะวัดมานะคะให้อยู่ตรงกลางก็คือ เสาของเราขนาดสี่สิบเนาะครึ่งหนึ่งก็คือยี่สิบนะคะ ยี่สิบ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะวัดตำแหน่งในการวางไม้ของเรานะคะลงมา อันนี้ซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวเส้นมันลอย ขอซูมเข้าไปใกล้ๆก่อน ตรงนี้ลงมานะคะ ก็คือจะมีขนาด ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือ ห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบ ขนาดนะคะ ครูขึ้นขนาดให้ดู นี่นะ ยี่สิบห้า นะคะ ห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบ ได้แล้ว ได้ตำแหน่งแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการ วาดนะคะ ในส่วนของไม้นะคะ ทีนี้เราก็ใช้สี่เหลี่ยมวาดตรงนี้นะคะ อันนี้ก่อน ลงมาแบบนี้นะคะ ขนาดของไม้ก็คือ หก นะคะ แล้วก็ คอมมาสาม แล้ว enter นะคะ นี่นะ หก คอมมาสาม นะคะ ก็จะได้อันนี้ ทีนี้เมื่อวาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการ ทำให้เขาเป็น component เหมือนกันนะคะ โดยเรียน double click นะคะ ดับเบิลคลิก ใช้ เครื่องมือ select นะคะ ลูกศรสีดำ ดับเบิลคลิก แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ make component นะคะ อันนี้ เสร็จแล้วก็ create เมื่อได้แล้วเราทำการ คัดลอก เอาให้มัน มี สาม อันก็คือให้ครบ สาม นะคะ ใช้เครื่องมือ move นะคะ ในการคัดลอกนะคะ แล้วก็กดปุ่ม ซี ที อาร์ แอล นะคะ ที่คีย์บอร์ดนะคะ ปุ่มอะไร ปุ่ม ซี ที อาร์ แอล หรือว่าปุ่ม Control นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเมื่อกดแล้วมันก็จะมีเครื่องหมายบวกเกิดขึ้นเล็กๆนะคะ ให้เรียนคัดลอกลงมาคลิกตรงมุมนี้นะคะ มุมนี้ มุมด้านบนตรงนี้ คลิกแล้วก็ย้ายลงมา เข้ามุมแบบนี้นะคะ อีกอันนึงนะคะ คลิกแล้วก็ลงมาเข้ามุมแบบนี้นะคะ ได้แล้ว ทีนี้เราจะทำการดึง ดึง ไม้ด้านขวางของเรามานะคะ วิธีการดึงคือนักเรียนต้องใช้เครื่องมือ select นะคะ ดับเบิลคลิก ลูกศรสีดำนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปก่อนให้เป็นแบบนี้ ให้เป็นเหมือนมีกรอบเส้นประเกิดขึ้นนะคะะแล้วซูมเอาออกมา ใช้เครื่องมือ push pull นะคะ คลิก เลื่อนมาเห็นไหมคะ ถ้าเกิดทำเป็น component เราดึงหนึ่งอันที่เหลือมันก็จะไปด้วยกันหมด แล้วเลื่อนมาแล้วก็มาแตะขอบตรงนี้นะคะ ขอบตรงนี้เห็นไหม เขาก็จะพอดีกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เมื่อทำเสร็จเราก็ กลับมาที่ลูกศรสีดำนะคะ แล้วก็คลิกด้านนอกที่เป็นกรอบเส้นประนะคะ คลิก แบบนี้ก็จะเป็นการ ออกมาจาก component นะคะ ทีนี้เราทำการลบเส้นไกด์ออกก่อนนะคะ จะได้ไม่งง แล้วก็ขอลบอันนี้ออกด้วย เดี๋ยวมันหลายอย่างเดี๋ยวตาลายนะคะ ลบเส้นไกลออก ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำระแนงในแนว ตั้งอันนี้นะคะ เป็นไม้ระแนง ซึ่งไม้ของเราเนี่ยประกอบไปด้วยไม้ซี่เล็กๆนะคะสามอันไหม แล้วก็มีอันใหญ่หนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำอันเล็กก่อน ซึ่งในแต่ละอันนะคะ เขาจะห่างกันช่องละสองเซนติเมตรนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการวัดกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวเรา หาจุดกึ่งกลางก่อนนะคะ อันนี้ กว้าง สามสิบ กึ่งกลางก็คือ สิบห้า นะคะ ได้แล้ว ทีนี้ เราก็วัด ซูมเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะคะวัดแตะขอบนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมสีม่วงๆเนี่ยนะคะ คลิกแล้วเลื่อนมาพิมพ์สอง enter นะคะสองเซนติเมตรนะคะ ช่องละสองเนาะอ่ะ แล้วก็วัดมาอีกนะคะสอง enter นะคะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะคะสอง enter ประมาณนี้ แล้วก็ ด้านนี้มาอีกสองเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราก็วัดเส้นเนาะ อันนี้ ทุกเส้นเลยเส้นละสองอันนี้มาถึงอันนี้นะคะ เส้นละเท่าไหร่สอง อันนี้ก็สอง อันนี้ก็สอง แล้วก็ อันนี้ ก็สองอ่ะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการวาด เสานะคะ โดยใช้สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเหมือนเดิม อันนี้ วาดอันนี้นะคะ ช่องนี้นะ คลิกแล้วก็คลิกได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ push ขึ้นไป push pull ขึ้นไปนะคะ ใช้เครื่องมือ push pull คลิกดึงขึ้นไป สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ไหมก็จะยาวขึ้นมาแบบนี้นะคะ เท่าไหร่อ่าเผื่อคนไม่ทันก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าได้แล้วแบบนี้นะคะ ทีนี้เมื่อได้แล้วเราจะทำการ make component นะคะ เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม คลิก สาม ครั้ง triple click นะคะ แล้วก็คลิกขวาเลือก make component นะคะ แล้วก็กด create นะคะ ทีนี้เราจะทำการคัดลอก ทีนี้ในตัวอย่างนะคะเขาเนี่ย มี สาม อันใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้เรามี หนึ่ง แล้ว เดี๋ยวเราจะคัดลอกแล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีก สอง นะคะ วิธีการง่ายๆก็คือใช้เครื่องมือ move นะคะ คลิกตรงมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Ctrl ด้วยนะคะ ให้มีเครื่องหมายบวกเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ คลิก แล้วเลื่อนมาแตะมุมตรงนี้ที่เรา วัดไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิก แล้วก็พิมพ์ดอกจันสอง enter ไหมเขาก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะะ ดอกจันสอง ได้แบบนี้นะคะะได้แล้ว อันนี้ก็คือได้ในส่วนของ สาม อันนี้และ สาม อันนี้และ เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนที่เป็นสีน้ำตาลอันนี้นะคะ ใช้ตลับเมตรวัดช่องที่เขาห่างมานะคะ ก็คือ สอง enter แล้วไม้สีน้ำตาลเมื่อสักครู่เนี่ยเขามีความ กว้างนะคะ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ อันนี้เนาะ เส้นนี้ ลากมานะคะก็คือ สอง อันนี้ลากมาถึงนี้ก็คือ ยี่สิบ ได้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้สี่เหลี่ยมนะคะ วาดมุมนี้มามุมนี้ เห็นไหม ทันไหมคะ เสร็จแล้วก็ใช้เครื่องมือ push pull ดึงขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ push pull ได้แล้ว แบบนี้ แล้วก็อย่าลืม make component นะคะ ใช้เครื่องมือ select ลูกศรสีดำเคาะ space bar ก็ได้นะคะ จะได้กลับมาแบบไวๆ คลิก triple click หนึ่ง สอง สาม คลิกขวา make component แล้วก็ create ได้แล้ว ทีนี้ อันเนี้ยมันก็ได้แค่ส่วนหนึ่งจะทำยังไงให้มันได้เยอะๆแบบนี้แบบไวๆนะคะ อันนี้ของคุณครูนะคะ มีด้วยกัน ถ้าเกิดนับแค่เป็นสีน้ำตาลไม้สีน้ำตาลอันใหญ่นะคะ มีอยู่ สิบ อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ สิบ อันนะคะ ตอนนี้เรามี หนึ่ง และเราต้องการเพิ่มขึ้นมาอีก เก้า นะคะ ทีนี้เราจะย้ายไปทั้งกลุ่มเลย ทำยังไงนะคะ เราก็ทำการเลือกนะคะ ใช้เครื่องมือ select ก็คือลูกศรสีดำนะคะ เลือกนะคะ ทำยังไงจะเลือกได้หมดก็คือให้กด Ctrl ค้างไว้นะคะ ปุ่ม Ctrl ที่คีย์บอร์ดนะคะอ่ะ กดค้างไว้แล้วก็คลิก คลิก คลิก เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็จะเลือกอันเล็ก สาม อันแล้วก็อันใหญ่ หนึ่ง อันนะคะ ทีนี้ในแต่ละอันเนี่ยมันจะห่างกันเนาะ มันจะมีช่องห่างกันสองอ่ะ เมื่อกี้คุณครูลืมวัดไปอ่ะ แล้วก็มาที่ตลับเมตรแล้วก็วัด สอง enter นะคะ อันนี้ สอง เสร็จแล้วตรงนี้ เราก็กลับมาที่เดิมนะคะ ถ้าเกิดกลับมาแล้วมันยังเลือกอยู่ก็คัดลอกได้เลย ถ้าเกิดของใครหายไปก็เลือกใหม่ก็คือใช้เครื่องมือ select แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เลือก อันนี้สามอัน อันเล็กสามอัน อันใหญ่หนึ่งอันนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมือ move นะคะ อันนี้เครื่องมือ move ทันไหม อันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Ctrl ด้วยนะคะ ให้ขึ้นเครื่องหมายบวก แล้วให้เรียนเลือกอันนี้นะคะ มุมนี้ นี่นะคะ อันนี้นะ คลิก แล้วก็เลื่อนมาแตะขอบตรงนี้ที่เราวัดไว้เมื่อกี้แบบนี้ คลิก แล้วก็พิมพ์ดอกจันเก้าก็คือให้เขาเพิ่มมาอีกเก้าชุดนะคะ แล้ว enter นะคะ อ่าซูมเอาออกมา เห็นไหมมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ ครูพิมพ์อะไรก็คือคลิกเสร็จแล้วพิมพ์ดอกจันแล้วก็เก้าแบบนี้นะคะ ตรงนี้ได้แล้ว แต่ทีนี้ตรงนี้มันยังขาดอยู่อีกหน่อยนึง เราจะใช้ เสาเล็กเนี้ย มาอีกนะคะ เพราะนั้นเหมือนเดิมก็คือใช้เครื่องมือ select นะคะ cross space bar มาที่ลูกศรสีดำ คลิกนะคะ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้อ่ะมันจะมีเครื่องหมายบวกเล็กๆ เห็นไหมคะ แล้วก็คลิก คลิกแบบนี้ แล้วทำการคัดลอกอ่ะ ตรงนี้ ต้องมีช่องห่างสองเซนติเมตร ก็คือใช้ตลับเมตรวัดมา ตรงนี้นะคะสอง enter นะคะ ใช้ตลับเมตรวัดก่อนเนาะ วัดจากขอบนะคะมาสองนะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาที่เครื่องมือ move นะคะ อ่ะ move แล้วกด Ctrl ให้ขึ้นเครื่องหมายบวก แล้วก็คลิกอันนี้นะคะ อันนี้ คลิก แล้วก็ย้ายมาแตะตรงนี้นะคะ ที่เราวัดตรงนี้ไว้ แตะ อันนี้ ได้แล้ว แบบนี้เห็นไหมคะ ทีนี้อันนี้คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอลบเส้นไกด์ออกก่อน เดี๋ยวจะงง ได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะคะ เราจะทำการจัดกลุ่มตรงที่เป็นไม้ระแนงนิดนึงเนาะ ให้เรียนใช้เครื่องมือ select นะคะลากคลุมมาเลยนะคะ ทีนี้มันก็ทำการเลือกหมด แต่ว่าเราอ่ะความจริงเราต้องการแค่ ระแนงนะคะ วิธีการก็คือ กดชิปนะคะ เห็นไหมกดชิปค้างไว้มันจะมีเครื่องหมายบวกกับลบเกิดขึ้น ให้เรียนคลิกที่เสา แล้วก็คลิกที่ฐานออกอ่ะเห็นไหมคะ อันนี้มันก็จะเป็นการยกเลิกการเลือก เราก็จะได้ไม้ระแนงแล้ว แล้วคราวนี้เราทำการจัดกลุ่มอันนี้นิดนึงนะคะ คลิกขวา แล้วก็อันนี้ จัดกลุ่มธรรมดานะคะ คือเป็น make group นะคะ อันนี้ก็คือเขาจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันและ เวลาไปไหนเขาก็จะไปด้วยกันนะคะ อ่ะถัดมาเราจะทำการคัดลอกเสานะคะ โดยเรียนใช้เครื่องมือ select เลือกที่เสา แล้วไปที่เครื่องมือ move นะคะ อย่าลืมกด Ctrl ที่หนึ่งนะคะ ให้ขึ้นเครื่องหมายบวก แล้วก็คัดลอกเสาโดยเรียนคลิกตรงมุมตรงนี้นะคะ และเวลาย้ายดูเส้นประด้วยให้เป็นเส้นประสีแดงมันจะพอดีนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ คลิกนะคะ ได้แล้วเสาของเรา ทีนี้เราจะมาทำการใส่สีให้เขานะคะ โดยให้เรียนมาที่ถังสีนะคะ Paint Bucket นะคะ เราจะใส่สีในส่วนของเสาก่อน เวลาเราจะใส่นะคะ ถ้าเกิดเราใส่เทไปอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราเทไปอย่างนี้เลย มันก็จะเปลี่ยนทั้งเสา แต่เราไม่ต้องการแบบนั้น เราต้องการจะใส่สีเฉพาะ ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านในตรงนี้นะคะ วิธีการคือให้เรียนดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้ แล้วมันจะเป็นเส้นประ เส้นประเกิดขึ้น หมายความว่าตอนนี้เราเข้ามาใน component และเราสามารถเทสีเป็นอย่างๆ เป็นชิ้นๆได้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่เข้ามามันจะเปลี่ยนทั้งหมดนะคะ นี่ครูจะใส่สีน้ำตาลเข้าไปนะคะ แบบนี้ อ่ะ สังเกตดูว่าเวลาเราใส่สีนะคะอ่ะครูย้อนกลับนิดนึงให้เรียนเห็นอ่ะตรงนี้นะคะ อ่ะเราใส่สีหนึ่งเสา อีกเสาหนึ่งก็จะเปลี่ยนด้วยนะคะ อ่ะเพราะว่ามันเป็น component ก็คือที่ครูบอกในตอนแรกว่า ถ้าเกิดเราทำเป็น component แล้ว เราเปลี่ยนแปลงหนึ่งอัน อีกอันหนึ่งก็จะเปลี่ยนด้วยนะคะอ่ะทีนี้เราทำการออกจาก component ออกยังไงเรียน cross space bar มาที่เครื่องมือ select นะคะ แล้วก็เอาเครื่องมือ select เนี้ยคลิกด้านนอกที่เป็นเส้นประอ่ะนี่ก็คือเป็นการออกจาก component นะคะ ทีนี้เราจะทำการใส่สีไม้ระแนงอันใหญ่นะคะ ให้เรียนดับเบิลคลิกเข้าไป อันนี้เราเข้าไปในกลุ่ม แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เข้าไปใน component ให้เรียนดับเบิลคลิกอีกทีนึงอ่ะแบบนี้นะคะ ให้ เป็นเส้นประรอบๆไม้อันนี้ แล้วเราก็เทสีนะคะ วิธีการเทสีแบบไวๆก็ให้เรียน triple click หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ แล้วก็เลือกสีน้ำตาลแล้วก็เท เห็นไหม เทหนึ่งอัน อันอื่นก็ไปด้วยกันหมดนะคะ ทีนี้เราจะออกมายังไงก็เคาะ space bar มาที่ลูกศรสีดำ แล้วก็ซูมเอาออกมาก็ได้นะคะ คลิกตรงโล่งๆนะคะ แบบนี้ อีกทีนึงอ่ะเห็นไหมได้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่ด้านล่างนิดนึง ก็ใช้ space bar อ่ะ space bar ก็คือมาที่ลูกศรสีดำเครื่องมือ select นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็เทสี นี่ครูจะใส่สีเทาๆหน่อยนะคะ นี้ ใส่ด้านหลังด้วย แล้วก็คลิกด้านนอก เสร็จแล้วนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่านักเรียนอยากจะได้รั้วยาวๆใช่ไหมคะ เราก็จะทำการคัดลอก แต่ทีนี้เวลาเราคัดลอกเนาะ เราก็จะเอามาแค่แค่นี้ สามอันนี้เสา เอามาแค่สามส่วนนี้ หนึ่ง สอง สาม เสานี้ไม่เอา นะคะ ทำไมถึงไม่เอาอะดูนะ ลาก เอาแค่นี้นะคะ ลากให้มันผ่านประมาณนี้ให้มันผ่านทั้งสามอย่างนี้ แล้วใช้เครื่องมือ move นะคะ แล้วก็กด Ctrl นะคะ นักเรียนก็คลิกแล้วก็เลื่อนมา นะแบบนี้ เห็นไหม ก็จะพอดี ถ้าเกิดนักเรียนเอาเสานี้มาด้วย มันก็จะมาทับอันนี้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดอยากได้เพิ่มอีกนะคะ อันเนี้ยไปหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดอยากได้อีกก็คือใส่นะคะ ตอนย้ายมา เวลาเราจะทำการคัดลอกเรียนก็ใช้ลูกศรสีดำนะคะ เครื่องมือ select นะคะ ลากให้มันผ่านสามอันนี้ไม่ต้องคลุมหมดก็ได้นะคะ แค่นี้ ลากจาก ขวาไปซ้ายนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมือ move กด Ctrl แล้วก็ปล่อยให้ขึ้นเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วเรียนก็คลิกที่มุมตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนมา มาแตะ แตะให้พอดีนิดนึง อ่ะ แบบนี้นะคะ ให้เป็นเส้นประสีแดงนะคะ แล้วคลิก อยากได้เพิ่มอีกเท่าไหร่ก็ใส่ดอกจันเข้าไป อันนี้ครูอยากได้เพิ่มอีก ห้า อันก็ดอกจันห้าและ enter อ่ะ ซูมเอาออกมาดู นะคะ เขาก็จะเพิ่มมาอีก ห้า อัน รั้วของเราก็จะยาวขึ้นนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนในเรื่องของการสร้างรั้วนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ